มี Money วันนี้นะคะจะพาไปดูของสะสมหายากอย่างหนังสือการ์ตูนค่ะ แต่ก่อนเนี่ยก็อาจจะเป็นแค่ของสะสมยามว่างของใครหลายคน โดยเฉพาะบรรดาหนุ่มๆที่ชอบอ่านการ์ตูนนะคะ แต่ว่าตอนนี้ไม่ใช่แล้วค่ะ เพราะว่าการ์ตูนหายากสร้างมูลค่าได้มหาศาลทีเดียวค่ะ อย่างกรณีของ Action Comics นะคะ เล่มแรกที่ออกจำหน่ายเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด ค่ะ และเป็นการปรากฏตัวครั้งแรกของซูเปอร์แมน ซึ่งเล่มนี้เนี่ยสภาพสมบูรณ์มีมูลค่าสูงถึง สามล้านสองแสนดอลลาร์สหรัฐ หรือคิดเป็นเงินไทยนะคะ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ล้านบาทเลยค่ะ นอกจากนี้การที่ฮอลลีวูดสร้างภาพยนตร์จากการ์ตูน หรือว่านำตัวละครในการ์ตูนมาใส่ในหนัง อย่างฮาร์ลีย์ควีนนะคะในหนังเรื่อง Suicide Squad หรือว่า Groot ใน Guardian of the Galaxy รวมถึงเรื่องของ Deadpool ก็ทำให้หนังสือการ์ตูนเล่มที่มีตัวละครเหล่านี้ปรากฏตัวครั้งแรกมีราคาสูงขึ้นมากทีเดียว บางเรื่องให้ผลตอบแทน สามถึงห้า เท่า นับตั้งแต่ ห้า ปีที่ผ่านมาเลยค่ะ ส่วนใครที่อยากลงทุนในหนังสือนะคะก็มีเรื่องควรรู้หลายข้อทีเดียวค่ะ ข้อแรกก็คือราคาหนังสือขึ้นอยู่กับอุปสงค์และก็อุปทานค่ะ การที่ Action Comics เล่มแรกนะคะ ราคาสูงถึงหลักล้านก็เพราะว่าเป็นประวัติศาสตร์ และเป็นตัวละครในใจคนทั่วโลก และยังเป็นหนังสือการ์ตูนหายากเพราะว่ามีแค่ ห้าสิบ ถึง หนึ่งร้อย เล่มเท่านั้น และจำนวนนี้ก็มีเพียงแค่เล่มเดียวเท่านั้นค่ะที่มีสภาพสมบูรณ์ แต่การ์ตูนอีกหลายเรื่องอาจจะมีมากเป็นหลักแสนเล่ม ต่อมานะคะก็คือต้องรู้ในสิ่งที่ตัวเองทำค่ะ ไม่ว่าจะลงทุนอะไรก็ตามนะคะ โดยเฉพาะหนังสือการ์ตูนสะสม เพราะว่าไม่มีหน่วยงานไหนคอยกำกับดูแลเรื่องนี้โดยเฉพาะ ดังนั้นเราต้องมีความรู้ด้วยนะคะ เหมือนอย่างถ้าเราอยากจะทำเงินจากการปรากฏตัวครั้งแรกของ Groot ก่อนที่ภาพยนตร์ Guardian of the Galaxy จะเข้าฉาย ก็ต้องหาการ์ตูนจากเรื่อง Tales to Astonish เล่ม สิบสาม ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ที่ตีพิมพ์โดยค่าย Atlas หรือที่ต่อมาเปลี่ยนชื่อเป็น Marvel Comics ค่ะ อีกเรื่องที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือสภาพของหนังสือการ์ตูนนะคะ เพราะว่าหนังสือการ์ตูนส่วนใหญ่เนี่ยจะพิมพ์ด้วยกระดาษราคาถูกค่ะ และคนก็มักจะหยิบจับอย่างไม่ระวังนะคะ บางครั้งความเสียหายเล็กๆน้อยๆก็อาจจะส่งผลต่อราคาในตลาดได้ ส่วนราคาของหนังสือการ์ตูนนะคะก็เหมือนกับงานศิลปะอื่นๆค่ะที่เป็นของสะสมนะคะก็ขึ้นอยู่กับชื่อเสียงของผลงาน ความหายากแล้วก็ผู้สร้างหรือว่าผู้เขียนเรื่องนั้นๆ แต่ถ้าคุณผู้ชมชอบอ่านการ์ตูนอยู่แล้วลองเก็บไว้นะคะอาจจะสร้างมูลค่าได้มหาศาลเมื่อเวลาผ่านไปก็ได้ค่ะ